นี่แค่ชั้น2เหลืออีกตั้ง5ชั้น นี่แค่ชั้น3นะทุกคนชั้น3นี่ เห็นป่ะ ถึงแล้วทุกคนดูชิดใกล้ฉัน
สวัสดีครับเพื่อนๆกับเช้าบรรยากาศวันที่2นั่นเองนะครับตื่นเช้ามาเราก็ฝนตกเลย ตกตั้งแต่ กี่โมงไม่รู้อะเช้ามืดตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดแต่ก็ตก พรมพรมพรำพรำเตรียมพรมอะไรวะพรมพรำตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้ก็ยังไม่หยุดครับเวลา 8:30ละยังไม่หยุดเลยเราก็ทนไม่ไหวแล้วเราก็ ลุกมาทำอะไรกินดีกว่าเก็บเต็นท์ไม่ได้เพราะเต็นท์เปียกแต่วันนี้เราก็จะย้ายที่กันอีกหนึ่งที่นะครับจะไปที่ไร่ภูผานั่นเองนะครับ เราบอกกันเลยตั้งแต่ต้นคลิปเช้านี้ จะไปที่ไร่ภูผานั่นเองนะครับใกล้ๆไม่ไกลมากประมาณ10โลได้มั้งประมาณนี้ ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเท่าไหร่ตอนแรกกะว่าเช้านี้จะทำอะไรกินแล้วก็จะไปเล่นน้ำกันก่อนนะครับแต่ฝนตกอาจจะยกเลิกแผนหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวขอตัวไปทำอะไรกินกันก่อนตอนเช้าโอเคครับ เช้านี้เราก็กินง่ายๆครับ ไม่ได้มีกาแฟสดซื้อซองเสื้อมาเข้าได้นะครับนี่เวลากางเต็นท์
เข้ามาทำไม
ในกาแฟนั่นเองนะครับ
เข้ามาทำไม
เขาว่ากันว่าชงในน้ำเย็นได้เรามาลองกัน
ไม่อะไรก่อนกิน
ก็หมายถึงฟังนะครับอ๋อมันเป็นผงละเอียดทุกคนละเอียดมาก เราก็ตี ละลายอยู่นะทุกคนเอาเห็นไหมไม่รู้เห็นแหละนี่ มีคาโน่อยู่แล้วเหรอ
แล้ว
แล้วก็มีไข่ต้มอีกหนึ่งอย่าง
อะไรอ่ะ
นี่ขนมปัง กล้วยเนี่ยเช้านี้กินง่ายๆง่ายไหม ง่ายตรงไหนวะ นี่นะทุกคนเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ มี กล้วยไข่ขนมปังแล้วก็มีของกินเล่นช็อกโกแลตเอามาทานขนมปังเล่นๆแล้วก็กาแฟ ประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับขอตัวไปกินก่อนกับบรรยากาศเตรียมฝนตกแล้วก็ จริงๆตรงเนี้ย วิวตรงเนี้ยเป็นริมน้ำเดี๋ยวหันให้ดูนี่ตรงนี้นี่นะเป็นวิวริมน้ำ สบายบรรยากาศดีเลยทุกคน แล้วก็ ถนนตรงนี้คือถนน ของเขื่อนเนาะใช่ไหม เนี่ยเข้ามาข้างในทุกคนก็มีร้านค้าถนนหลักนั่นเองแหละ ไม่ใช่เขื่อนหรอก ถนนหลักที่เขาวิ่งรถผ่านกันทั้งคืนนะครับตรงนี้ โอเคเลยของกินก็นู่นน่ะขาวๆตรงนั้นน่ะ โซนนั้นนะครับของกินเยอะโอเค
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราเดินมาที่น้ำตกกันแล้วนะที่ทางเข้าป้าย
อันนี้ดีกว่า
อุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณนี่ข้างหลังเห็นปะ แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้
อันใหญ่ทางเข้านั่นเองนะ
อันนี้
ป้ายทางเข้า ไปแล้วเราก็เดินกันไปดีกว่า เส้นทางก็ <coughs> ธรรมชาติ ฝนตกวันนี้พรมๆไม่ร้อน พรมๆพรมๆไม่พรมๆด้วยพรมๆ <laughs> นี่น้ำตกมีทั้งหมด7ชั้น ไหลขึ้นลังวังมัจฉา ผาน้ำตก ขอบคุณนะคุณเชื่อ เบื่อไม่ลงด้วยนะ จิ๊บจิ๊บทุกคน กิโลวะ
2 โลทั้งหมดอ่ะ
ใช่จริงเปล่า
เอาระยะ
อ๋อเขานับจากอันนี้ประมาณ2โล แต่ถ้ารวมกันอ่ะเกิน2โลนะทุกคน ไปกลับ4โล ไปครับเดินก่อน ทำเวลา แล้วเจอกันตรงน้ำตกเลยชั้นที่1ไป นี่นะทุกคน <coughs> น้ำใสมาก ดูสิ เห็นปะ เห็นพื้นเลยอ่ะ นี่น่าจะเป็นชั้นหนึ่งหรือเปล่าวะจุดส่งดรอปคนตรงนี้นะครับส่งคนที่นั่งรถกอล์ฟ เนี่ยทุกคนดูไม่เห็นปลาปะ2ตัว ใส่จนเห็นปลานี่3ตัว ใส่มากใส่มากทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นถึงให้ถึงชั้น7นะครับว่า ดูสิว่าจะสวยขนาดไหนนี่แค่ กลางทางหรือว่าชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับชั้นหนึ่งที่เปล่าไม่รู้เขาไม่มีป้ายบอกนี่ ใสมาก แต่ครับเดินทางกันต่อ เช่าเสื้อชูชีพกันก่อนนะครับจุดตรงนี้ เป็นจุดเช่าเสื้อชูชีพนะครับ คนละ20 บาทนั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้ ซื้อคูปองแล้วก็ไป เช่าเสื้อชูชีพเพื่อสำหรับเล่นน้ำ โอเคครับแล้วเราก็เดินกันต่อ ตรงนี้ แค่นี้เล่นตรงนี้ก็ได้ <laughs> เขียวละ
เสียงอะไร
นี่ก็เป็นป้าย <coughs> น้ำตกเอราวัณนั่นเอง ที่นี่นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะ พอสมควรเลย นี่นะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุด เลเวล1หรือ น้ำตกชั้นแรกนั่นเอง เดี๋ยวพาเดินไปดู นี่นะทุกคนน้ำสีเขียวมากแล้วก็ตรงนู้นน้ำตกสวยมากจริงๆดู นี่แค่ชั้นแรกนะ โอเคเราเดินกันต่อชั้นสองไป
เหนื่อย ไม่รวมอาหารโอ้
นี่ทุกคนเดินจากชั้นหนึ่งมานิดเดียว ชั้นสองอยู่ตรงนี้ไปซ้าย นี่ครับทุกคนชั้นสอง ชั้นสองตรงนี้ก็เล่นน้ำได้แล้ว อาจจะแวะไปถ่ายรูปตรงนี้นะแล้วก็เดินกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปตรงนู้นกันก่อนดีกว่า สวยมากทุกคนน้ำดูสีเราอันนี้เราไม่ได้ดึงสีไม่ได้ดึงอะไรเลยนะ สีสดๆ สวยมาก นี่แค่ชั้นสองเหลืออีกตั้ง5 ชั้น ไหวไหม
ไหวดิ
เฮ้ยใช่เปล่า ตรงนี้ยังไม่ถึงไหนเลยนะ ตรงนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงเหมือนกัน ใช่เหรอเสียเวลาป่ะ นี่นะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกชั้นที่4กับชั้นที่3เราเดินชั้น3ก่อนไป
เขาผมผู้ชายนะ
ชั้น3นี้เงียบสงบมากทุกคน
ระวังลื่นนะม่อน ไป เย็นไหมลูก
เราควรที่จะเดินไปถ่ายตรงนู้น นู้นสวย ตรงนี้น้ำตก โอ้ทุกคน น้ำเย็นมาก เราจะเดินไปถ่ายรูปกันนะ ไปแล้ว นี่หยิบมา ไปแล้ว ไปแล้ว เย็นมาก นี่แค่ชั้น3นะทุกคนชั้น3เราไปชั้น7ไม่รู้จะเล่นได้เปล่า แต่ละคนว่ายน้ำมันเป็นมากเลยจริงๆมาเนี่ย
จม
เฮ้ยโคตรดี ฟิวโคตรได้ ว้าว ฮะ ขึ้นไม่ได้แล้ว ใช่ นี่ทุกคนเห็นป่ะ กลับกล้องให้ดู ตรงนี้ค่อนข้างลึกบอกเลยโคตรเย็น มันออกมาเรื่อยๆอะ ว้าว แต่ก็หู
ไม่ได้น้ำ
ว้า โอ้ยโอ้ยดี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 
ได้อะไรล่ะ
หนาว ดีได้
ไม่ได้แล้วจะมึงได้ไม่ได้ ใส่เอง
เดี๋ยวเราเอาไปดู ทุกคนเลย สวยจริงๆด้วย อ่ะแยกดิ เนี่ยโคตรดี โคตรดีอ่ะทุกคน เราก็แวะเล่นน้ำกันชั้น3แป๊บหนึ่งนะครับนี่
แป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งจริง ไปเดินกันต่อชั้น4ชั้น5ชั้น6 7ไปดูว่า จะแวะเล่นน้ำกันตรงไหนต่อ บอกเลยว่าเหนื่อย <laughs> เหนื่อยจัด200 เมตรชั้น4แล้วแป๊บเดียวนิดเดียว นี่เดินทะลุ
แต่เดินตรงนั้นมาชันเลยนะ
นี่ชั้น4 200 เมตร ไปกันต่อ เงยหน้าขึ้นมาถึงก็ตกใจ โอ้โห เอ็ดเค โอ้โห
น้องพูดกันดึงอะ
โอ้โห
ขาลงมา
อย่าเพิ่งไปคิด
ก่อน
อย่าเพิ่งไปคิดคิดขาขึ้นก่อน
แต่ก็ไม่ได้นะ เดินที่ฝั่งนี้ยังไงเราก็มีเรา อยู่ข้างหลัง
แล้วให้เราอยู่ข้างหน้านะ
โอเค
De billen die je hiervan krijgt.
รองเท้าอำน วยมากเลยไอ้สัส
กินน้ำไหม
เนี่ยทุกคนชั้นที่4ของเรา ตามภาพเลย
Ja.
ภาพได้เลยตรงนี้
Boas, heb je slippers nodig?
นี่มันก็จะประมาณนี้มันอาจจะไม่เห็น นี่ประมาณนี้ นู่น
Zullen we even de spullen op één plek leggen?
นี่ถ่ายรูปให้ดู
Dat ik steeds...
นี่นะทุกคนเราจะขึ้นไปชั้นที่5อีกประมาณ450เมตรอันนี้เดินกันยาวๆ จะไปเจอกันตรงน้ำตกเลย แต่ทางขึ้น <coughs> บันไดล้วนๆ ไปเดิน ลุย ดูดตีนมาอยู่ เนี่ยทุกคน ถึงแล้วชั้น5ก็จะเป็นชั้น บรรยากาศแบบนี้ <coughs> คนตรงนู้น เล่นน้ำกันอยู่ตรงนู้นค่อนข้างเยอะ เราจะไม่เสียเวลาเราจะไปถึงชั้น7ก่อน ชั้นพวกนี้เราแวะได้แค่ถ่ายรูปบางๆนะครับ ทุกคน ที่ชั้น6แล้ว เดียว ชั้น7แต่ไม่ได้เขียนระยะเมตรนะที่เราเดินไป
ขึ้นมาไม่เสียแรง
ไม่เสียแรง ไม่เสียแรงที่ขึ้นมานะทุกคนสวยอยู่ เราขอแวะ สวยอยู่ ได้อยู่ทุกคนชั้น6สวย ใช่ ข้างบนน้ำน้อยข้างล่างน้ำเยอะ
ค่อยลงลงเรื่อยๆค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ
ฮะ
Ja, het plaatje is mooi.
Ja. Ik pak hier echt wel groot.
En dan kan je niet zitten.
En je hebt bij zeker heel veel kinderen die spelen. Is die andere waterval iets groter? Zeker?
Ja? Ik ga even op
Nou, is groot.
kijken. Zijn jullie al geweest?
ไปครับทุกคนเราก็ เดินกันต่อชั้น7ไปลุย
Ja, dat is echt zo'n, zie je dat? Zo'n kom.
Ja, mooi hè? อันเนี้ยเมื่อกี้เห็นแล้วแต่ไม่ได้บอกคนมาด้วย <laughs> กลัวท้อ <laughs> ไปลุย รองเท้าแตะเป็นเหตุบอกเลย ชิสัตว์เลย เสียวมาก เสียวลื่น
พูดอะไรไม่ค่อยฟัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เก่ง เออแล้วคนอยากเดิน
เริ่มบ่นเริ่มบ่น
เดิน ไม่ค่อยอยากเดิน
นู่นนะทุกคน
ลงได้ถึงต่ำไหม
โอ้มาถึงนี่แล้ว
ไม่ไปแล้วกลับบ้าน
ฮะ
กลับบ้านแล้ว
แล้วสิ นู่นทุกคนหน้าผาถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
พี่ก็เอาหนังสือใส่กระเป๋าหนูอยู่แต่ว่ามันมาก็เลยฝากไม่ได้ใช่ไหม
โอ้โห ถึงแล้ว ทุกคนถึงแล้ว ล้วนหรือลื่น คนทุกคน
ป๋าอยู่ไหนอะ
นี่นะ นี่น้ำตกเป็นประมาณนี้
กินข้าวไหน
น้ำมันน้อยก็เลยไม่เห็น
น่าจะบ่ายโมงอ่ะนี่คือ
นี่ก็สวยแล้ว
ก็น่าจะลงอีกชั่วโมงอ่ะ ลงอีกชั่วโมงครึ่งอ่ะดีไหม
นี่ ถึงแล้วทุกคนดูชิคเก้นฉัน
ไม่ต้องเป็นก็ได้นะ
สวยมากทุกคนไปเราไปดูข้างหน้าดีกว่า นี่ดู ประชาชนเยอะมาก ประชาชนเยอะมาก
สวย ไม่เห็น
มันเห็นแหละก็ดู
โทรศัพท์หลุด
นี่เป็นชั้น7นะทุกคนแล้วดูบรรยากาศ โดยรอบ คนอย่างเยอะ น้ำน้อยวันนี้ ไปเดินไปใต้น้ำตกเลย
ทำอะไรอ่ะ หาสายลัด
ตัวโคตรใหญ่
ไปก่อนเลยนำไปเลย
เย็นปะ โอ้โหโคตรเย็นเลยทุกคน ไปเอาไปด้วย ไปเข้าไป เราจะพากันเข้าถ้ำนะครับ เขาทำต้องว่ายไป มันต่ำมากทุกคน ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย มุดใจดำไปปลาด้วยทุกหิว ถ้าเห็นนะตอนนี้แม่งไม่เห็นปลาเลย ทุกคน ไปดีกว่าแบตจะหมดละแล้วเรา เดินทางไปเก็บสัมภาระกันแล้วก็จะไปที่ต่อไปกันแล้วนะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชื่อเล่นชื่อพี่
ชื่อโฟนครับ
ชื่อโฟนโอเคครับ เผื่อใครอยากได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ